เด็บ เด็บ แผล อะไร อะไร พอดีเมื่อกี้ ไปเอาจักรยานมานะฮะนี่จักรยาน นี่ไง เติมลมแล้วเรียบร้อยนะเพราะมันอยู่ที่บ้านพ่อแบบไปเอามาเติมลมเพราะว่าไม่ได้ขี่นานนะฮะยางแม่งแบนหมดเลยไม่มีลมเลยไม่มีพ่อบอก <laughs> ก็เติมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่เดี๋ยวขี่ไปหน่อยไปตามที่กูจะต้องการจะทำเมื่อวันก่อนนะไปซื้อน้ำแล้วก็ไปซื้อข้าวคลุกกะปินะฮะสั่งแล้วเรียบร้อยไปเอาเลยดีกว่า นี่ตายแล้วเรียบร้อย <laughs> นี่ ระหว่างทางกลับมาก็แวะนี่หน่อยซื้อเค้กหน่อย <laughs> จะซื้อเอแคร์แต่เอแคร์หมด มาเย็นไปนะ มาสิครับ The Grand Fantastic ข้าวคลุกกะปิ <laughs> ได้เวลารับประทานแล้วเพราะว่าวันนี้กูตัดต่อ vlog ของสัปดาห์ที่5และสัปดาห์ที่6เสร็จแล้วว่าสัปดาห์ที่5 render แล้วขณะที่กูขี่จักรยานไปซื้อข้าวแต่ตอนนี้กำลังเพิ่งจะ render สัปดาห์ที่6นะฮะกูตัดต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะแม่งวิดีโอก็อยู่ประมาณ40นาทีกันทุกอันเลยก็อย่างไรก็ไม่ถึงชั่วโมงแล้วกันนะ เหี้ย ไม่จริงว่ะไม่จริงเลยไม่จริงเลยมึงดูสิ มันบอกอยู่เศรษฐีกาแฟโบราณเย็นนาน5ชั่วโมงแต่นี่มัน5ทุ่มแล้วนะเว้ย กูไปซื้อมาตั้งแต่ตอนบ่าย 2แล้วนะเว้ยนี่แม่งจะ9ชั่วโมงจะ10ชั่วโมงแล้วนะเว้ยมันยังเย็นอยู่เลยอ่ะโอ้โห false advertising นี่ว่ะมึงน่าจะเขียนว่าเย็นนาน10ชั่วโมงมากกว่า <laughs> เขียนอะไรกูเนี่ยสวัสดีฮะ กูบอก ไปยังว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะก็สวัสดีฮะวันนี้วัน เสาร์ที่15นะฮะ15พฤศจิกายนนะฮะก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะกูเอาจักรยานไปเติมลมนะฮะเอาจักรยานไปเติมลมแล้วกูก็ไปแม่งหมดเลยนะฮะไปทั้งร้านหลังวัดเด็ดไปร้านหลังวัดเด็ดไป ร้านเบเกอรี่ <laughs> ร้านครัวยายตุ้มแล้วก็สึกไปนี่นะฮะเศรษฐีกาแฟโบราณนะฮะกูสั่งกูไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะแต่ว่ากูมันขับผ่านไงตอนนั้นเขาจะปิดร้านเลยกูก็เลยรีบ รีบ รีบสั่งเลยรีบมากูเลยไม่ได้ถ่ายนะฮะแล้วก็พอกูนั่นเสร็จมากูขับจักรยานไปมินิมาร์ทด้วยนะเพื่อที่ไปซื้อน้ำซื้ออะไรนะฮะเพราะว่าเอามาตุนไว้นะฮะเอามาไว้กูจะได้ใช้ได้จริงๆกูซื้อน้ำพวกเป๊ปซี่พวกอะไรที่ร้านกาแฟโบราณนี่แต่เขามีขายนะแต่ว่าร้านนี้เขาไม่ได้รับคนละครึ่งนะฮะแต่ว่ามินิมาร์ทที่คนไปซื้อมันรับคนละครึ่งนะฮะก็ไหนๆก็ ไป มินิมาร์ทดีกว่านะฮะ ได้ขับจักรยานเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ได้ใช้คนละครึ่งด้วยนะฮะแต่ร้านครัวยายตุ้มเขารับคนละครึ่งนะแบบนี้อันนี้ดีนะฮะก็ซื้อได้เบเกอรี่มานะฮะก็มีเค้กเนี่ยเดี๋ยวกูแดกแป๊บนึงแต่ว่านั่นแหละ ก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะกู ถ่าย vlog กูยังไม่ได้พูดถึงเลยดีกว่าแต่ว่าวันนี้ <laughs> อย่างที่เห็นที่อะไรวันนี้กูถ่าย vlog ของสัปดาห์กูถ่าย vlog ที่ของยูหน่วยฝึกอะสัปดาห์สุดท้ายกูถ่ายหมดเรียบร้อยจบแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะตัดต่อสัปดาห์ที่8เพราะว่าตอนนี้กูตัดต่อสัปดาห์ที่5เสร็จแล้ว render เรียบร้อยก็อัปโหลดเรียบร้อยนะฮะลงตั้งเวลาไปแล้วนะฮะว่าให้อัพวันไหนสัปดาห์ที่6กูก็เรียบร้อยนะฮะตัดต่อเรียบร้อย render เรียบร้อยแล้วก็อัพไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็นั่นแหละตอนนี้จริงๆวันนี้กูกะจะแค่ กูกะจะแค่ตัดต่อสัปดาห์ที่7ไปแล้วค่อยพรุ่งนี้ค่อย render แต่ว่า ไปไปมาๆสุดท้าย vlog ของสัปดาห์ที่7อ่ะมันยาวแค่ประมาณ25นาทีไอ้นี่มันบังแป๊บนึง เนี่ยยาวแค่ประมาณ25นาทีนะฮะมันก็เลยผมก็เลย render แม่งเลยเพราะว่ามันไม่น่าใช้เวลานานซึ่งก็จริงอ่ะมันใช้เวลา render แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเองมึงเห็นไหม ก็กูก็ render แม่งวันนี้เลยนะฮะ render เสร็จประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ก็ <laughs> เลยก็คือสรุปวันนี้ผมทำ vlog เสร็จไป3อาทิตย์นะฮะเพราะว่าไอ้3อาทิตย์หลังมันไม่ได้มีอะไรให้ตัดต่อเยอะมากมันไม่ค่อยมีคลิปที่กูต้องมาแทรกอะไรมากซึ่งมันก็เลยทำให้ vlog สั้นนะฮะ vlog สัปดาห์นี้แม่งไม่แทบจะไม่มีที่อะไรให้กูเอามาแทรกเลยอะ ยาวแค่25นาที <laughs> ยาว25นาที มันอาจจะฟังดู ยาวสำหรับวิดีโอปกติผมนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับวิดีโออื่นอะวิดีโอที่ ไปทหารของผมอะวิดีโออื่นอะมันไม่มีอันไหนเลยนะที่ยาวน้อยกว่า39นาทีนะฮะก็ <laughs> สัปดาห์นี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแต่ก็มีที่กูพูดเยอะอยู่ตอนจบนะนั่นแหละก็ render ไป render ไปเดี๋ยวพอ render เสร็จนี่เดี๋ยวกูอัพแม่งเลยนะฮะให้มันเสร็จไปเลยนะฮะวันนี้กูก็ทำเสร็จไป3สัปดาห์นะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็จะตัดต่อให้เสร็จนะเพราะวันนี้กูตัดถ่าย คลิปทุกคลิปที่กูจำเป็นจะต้องใช้ของสัปดาห์ที่8เลยใช่ไหมสัปดาห์สุดท้ายอ่ะแล้วก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็จะตัดต่อแล้ว render ให้มันเสร็จไปเลยนะฮะ <laughs> ก็ทำของหน่วยฝึกเสร็จแล้วนะฮะ ก็รู้สึกดีรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือน ทำผ่านไปแล้วเลเวลหนึ่งอ่ะยังเหลืออีกหลายเลเวลที่กูต้องผ่านนะแต่ว่าก็เลเวลแรกกูผ่านไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแค่ vlog ตอนกองร้อยซึ่งก็จะง่ายกว่าของตอนอยู่ในฝึกเยอะนะฮะง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะซึ่งก็ ดีแล้วแหละ <laughs> กูเหนื่อยกับ3สัปดาห์แรกมากเลยจริงๆ3-4สัปดาห์แรกเพราะว่ากู ต้องหาเวลาที่จะ ทำท่าลงไปทำท่าไปทำอะไรให้ดูด้วยไงก็นั่นแหละก็เสร็จไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไอ้นี่ render เสร็จเดี๋ยวกูถ่ายเดี๋ยวกู อัพแล้วเดี๋ยวกูก็นอนนะฮะแต่ว่าระหว่างนี้กูขอ ชิมเค้กหน่อยแล้วกันเค้กร้านครัวคุณตูนมากูเคยซื้อเค้กก้อนใหญ่ไปแล้วไอ้ก็ซื้อมาวันเกิดแม่นะแต่ว่าขอลองกินหน่อยว่ามันจะเป็นไงนะฮะนี่ก็จะเป็น test the review นะฮะ <laughs> มันวิดีโอนี้ vlog นี้มันยังไม่ค่อยจะมีอะไรนะกูขอกินเค้กให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะกูคิดไม่ออกแล้วว่ากูจะถ่ายอะไรต่อวันนี้ ขอรับประทานรสชาติหน่อยมันจะเป็นยังไงนี่มันกูไม่รู้นะมันเป็นกาแฟหรือช็อกโกแลต น่าช็อกโกแลตแล้วมั้ง นะ ช็อกโกแลต อร่อยแล้ว อร่อยนะฮะ อร่อยแน่นอนนะฮะ หัวคุตุ้ม อร่อยทุกอย่างนะฮะ <laughs> จริงๆกูจะไปซื้อเอแคร์แต่ว่ากูไปเย็นเกินไปเอแคร์มันหมดแล้วก็เอาเค้กมาก็ได้ ขอกินมาเลยแล้วกัน <laughs> แล้วนั่นแหละนี่เดี๋ยวกูจะไปนอนละวันนี้อากาศเย็นนะก็น่าจะสังเกตได้ว่าวันนี้กูใส่เกงขายาวเสื้อแขนยาวปกติอากาศมันร้อนกูไม่ใส่นะแต่ว่าอยู่นี่มันแต่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นขึ้นมาเลยเย็นขึ้นมาเลยกูขี่จักรยานไปวันนี้ก็ รู้สึกลมมันเย็นดีนะมันก็ดีนะฮะที่อากาศไม่ร้อนนะกูชอบแบบนี้มากกว่าเลยแล้วถ้าเกิดมันเย็นอากาศมันเย็นนานๆเดี๋ยวกูอยากให้มันเย็นนานๆนะเพราะว่าถ้าเกิดอากาศมันเย็นนานๆมันก็จะทำให้ลิ้นจี่ออกอีกนะฮะถ้าลิ้นจี่ออกอีกก็ <laughs> business is booming นะ I'll sell it again กูอยากขายอีกทีนะฮะขายลิ้นจี่นะฮะเพราะว่า <laughs> มันทำเงินได้นะทำเงินได้มีแค่3ต้นกูขายได้หมื่นกว่าแล้วนี่กูแบ่งครึ่งกับพ่อนะตอนนั้นนะก็นั่นแหละฮะถ้าเป็นไปได้กูอยากจะขายลิ้นจี่อีกนะฮะถ้าเกิดยังไม่ได้งานในเร็วๆวัยนี้แต่ก็อยากให้มันได้แหละแต่ถ้าเกิดได้กูก็ถ้ามีเวลาแล้วลิ้นจี่มันออกก็อยากกลับมาเหมือนกันนะถ้าเป็นไปได้ถ้าแบบกูถ้าเกิดมันมีเสาร์อาทิตย์แล้วกูกลับมาแล้วมันมีลิ้นจี่อะไรเงี้ย ก็ดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นไงแต่นั่นแหละ <laughs> อากาศมันเย็นคืนนี้ก็น่านอนสบายแหละกูก็ใส่ชุดนี้ไปกูจริงๆกูชอบใส่ชุดนี้ ที่ ชุดนี้มันใส่นอนสบายดีนะแต่ว่าถ้าเกิดอากาศมันร้อนนะมันก็ไม่สบายนะฮะมันจะเหงื่อออกแทนนะฮะมันจะไม่ดีนะฮะซึ่งถ้าเกิดอากาศเย็นก็ขอใส่แบบนี้แล้วกันนะฮะกูหลับแน่คืนนี้หลับสบายเลยแหละ <laughs> โดยเฉพาะ ด้วยความรู้สึกเต็มอิ่มอกอิ่มใจที่กูทำวิดีโอไปได้เยอะแยะขนาดไหนขนาดนี้นะในวันนี้นะฮะวันเดียววันนี้คือ productive มากนะฮะ productive จริงๆแหละตามที่กูบอกเมื่อวานนะฮะตามที่กูอยากจะทำเลยนะฮะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ render ขอวิดีโอต่อไปเสร็จก็ จะเสร็จคำนวณฝึกแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้ว <laughs> มันไม่ได้อะไรมากหรอกท่านผู้ชมก็คงจะอาจจะรำคาญที่ผมพูดถึงเรื่องการตัดต่อนี้บ่อยมากเพราะว่าจริงๆถ้าวิดีโอนี้มันอัพลงแล้ววิดีโอพวกที่ไปทหารมันก็อัพไปเสร็จกันหมดแล้วนะฮะ <laughs> กูพูดถึงอดีตอยู่นะฮะแต่นั่นแหละก็ตอนนี้มันไม่มีอะไรนอกจากนี้อ่ะกูตอนนี้กูโฟกัสอยู่กับวิดีโอนี่แหละนะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะแต่นั่นแหละแค่นี้กันปิดคลิปแล้วถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ